สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี พระบรมราชินีในรัชกาลที่สี่ สมเด็จพระเทพศิรินทร์มีพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้ารำเพย เป็นพระธิดาในสมเด็จพระบรมราชมาตา มหายิกาเธอกรมหมื่นมาตยาพิทักษ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม โดยกรมหมื่นมาตยาพิทักษ์ทรงเป็นต้นราชสกุลสิริวงศ์ ส่วนพระมารดาของสมเด็จพระเทพศิรินทร์นั้นคือ หม่อมน้อย ซึ่งสืบเชื้อสายมาจากสกุลของอำมาตย์รามัน สกุลชาวสวนบางเขน สมเด็จพระเทพศิรินทร์เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พระนางนั้นทรงกำพร้าพระชนกและพระชนนีตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้เป็นสมเด็จพระอัยกา จึงรับเอาตัวมาอุปถัมภ์ในพระบรมมหาราชวัง และได้เข้าถวายตัวอยู่งานพัด พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระนามให้พระนัดดาองค์นี้ว่า หม่อมเจ้ารำเพย ครั้นต่อมาในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ หลังจากที่สมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาบดี พระบรมราชินีเสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้สถาปนาหม่อมเจ้ารำเพย ขึ้นเป็นพระราชเทวี และสถาปนาขึ้นเป็นพระนางเธอพระองค์เจ้ารำเพยพรหมราภิรมย์ เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ต่อมาพระนางได้รับการสถาปนาพระอิสริยศักดิ์ เป็นพระอัครมเหสี พระราชทานพระนามว่า สมเด็จพระนางเจ้ารำเพยพรหมราภิรมย์ พระนางเธอทรงมีพระราชโอรสพระราชธิดาทั้งหมดสี่พระองค์ดังนี้ หนึ่ง สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ ต่อมาคือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า โดยเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ทรงประสูติเมื่อวันอังคารเดือนสิบ แรมสามค่ำปีฉลู ตรงกับวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ซึ่งมีความปรากฏในพระราชพงศาวดาร ฉบับเจ้าพระยาทิพากรวงศ์ หรือขำบุญนาคว่า ครั้นมาถึงเดือนสิบ ข้างแรม สมเด็จพระนางรำเพยพรหมราภิรมย์ ซึ่งเป็นพระเจ้าหลานเธอในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม เป็นบุตรีของกรมหมื่นมาตยาพิทักษ์ ราชโอรสผู้ยิ่งใหญ่ ประสูติพระราชโอรสองค์หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณายิ่งนัก โปรดให้พระบรมวงศานุวงศ์เสนาบดีสมโภช แล้วพระบรมวงศานุวงศ์เสนาบดีจึงเข้าชื่อกันกราบทูลว่าทุกวันนี้เจ้าฟ้าก็ไม่มีเหมือนแต่ก่อน ขอให้ยกขึ้นเป็นเจ้าฟ้า จะได้สมเยี่ยงอย่างแต่โบราณมา ได้ทรงทราบคำปรึกษากราบทูลดังนั้นแล้ว ก็พระราชทานพระนามว่าเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ พระราชบุตรลำดับที่สองคือ สมเด็จเจ้าฟ้าหญิงจันทรมณฑล โสภณควดี ต่อมาดำรงพระยศเป็นเจ้าฟ้ากรมหลวงวิสุทธิกษัตริย์ สาม สมเด็จเจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี ต่อมาดำรงพระยศเป็นเจ้าฟ้ากรมหลวงจักรพรรดิพงษ์ ต้นราชสกุลจักรพันธ์ และสี่ สมเด็จเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ ต่อมาดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุข เจ้าฟ้ากรมพระยาภาณุพันธุวงศ์วรเดช ต้นราชสกุลภาณุพันธ์ เมื่อพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ มีพระชนมายุได้แปดพรรษา และสมเด็จพระเทพศิรินทร์มีพระชนมายุได้ ยี่สิบแปด พรรษา พระนางก็ได้เสด็จสวรรคต เมื่อวันจันทร์เดือนสิบ ขึ้นห้าค่ำปีระกา ตรงกับวันที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ ทำให้พระราชโอรสของพระนางทุกพระองค์ ทรงอยู่ในความอภิบาลของพระเจ้าบรมมหายิกาเธอ สมเด็จกรมพระยาสุดารัตนราชประยูร หรือพระองค์เจ้าหญิงละม่อม พระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีความปรากฏในพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่สี่เล่าว่า สมเด็จพระนางประชวรพระยอดเม็ดเล็ก ทรงพระกาสะเป็นพระโลหิตติดระคนเสมหะออกมา ทรงพระประชวรอยู่หลายเดือน ครั้นมาถึงณวันจันทร์เดือนสิบ ขึ้นห้าค่ำเวลาห้าโมงเศษ สิ้นพระชนม์ พระองค์ประสูติเมื่อณวันพฤหัสบดีเดือนแปด ขึ้นสิบสองค่ำปีมะเมีย สิ้นพระชนม์ได้ยี่สิบแปดพรรษา ได้เชิญพระศพเข้าสถิตในพระโกศทองคำ แล้วเชิญพระศพแห่ออกประตูพรหมไปประดิษฐานไว้ในหอธรรมสังเวช ด้วยเมื่อครั้งสมเด็จพระนางโสมนัส หอธรรมสังเวชยังทำไม่แล้ว ไม่มีที่จะไว้ จึงได้เชิญพระศพขึ้นไว้บนพระมหาปราสาท ต่อมาในพระในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า โปรดให้สถาปนาพระบรมอัฐิ สมเด็จพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวง ขึ้นเป็นกรมสมเด็จพระเทพศิรินทรามาตย์ ตามโบราณราชประเพณี ต่อมาในสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ได้เฉลิมพระนามาภิไธยใหม่เป็น สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ